สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ Office 365 นะครับหรือว่า PowerPoint เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยนะครับมันมี Transition ตัวหนึ่งนะครับที่ผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยพลาดเลยนะครับก็คือ Transition ที่มีชื่อว่า Morph นะครับซึ่งเราสามารถเอา Morph เนี่ยไปประยุกต์ใช้งานนะครับได้หลากหลายมากๆนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์นะครับไอเดียง่ายๆที่เราสามารถเอา Morph เนี่ยมาใช้งานได้นะครับโดยผมจะเปิดตัวอย่างสไลด์ให้เพื่อนดูนะครับก็เป็นตัวอย่างของแผนที่เนาะนะครับแล้วก็ผมเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับ ผู้ติดเชื้อนะครับโควิดนะครับที่ทั่วโลกนะว่ามีประเทศไหนบ้างนะครับแล้วเราก็สามารถใช้ Morph เนี่ยเข้ามาช่วยได้นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตัวของสีแดงเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับแบบนี้เนาะตอนแรกเนี่ยมันเป็นสีเดียวกันหมดเลยแล้วเราก็ เลื่อนสไลด์นะครับเปลี่ยนสไลด์เนี่ยเราก็สีแดงมันก็จะเพิ่มเข้ามาแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยนะครับมันจะช่วยทำให้การสื่อสารของเพื่อนเนี่ยทรงพลังมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผู้ฟังเนี่ยประทับใจมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าใช้งาน Morph เนี่ยอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ตั้งค่านะครับหรือว่าสร้างสไลด์ปกติขึ้นมาก่อนนะครับข้อแนะนำของผมแบบนี้เนาะนะครับเราสร้างสไลด์นะครับหรือว่าเอากราฟิกอะไรก็ได้แผนที่นะครับเข้ามาก่อนนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็ ใส่สีนะครับในสไลด์ที่2นะครับให้มันต่างกันอย่างนี้นะครับเราจะใช้2สไลด์เนาะ Morph มันต้องมี2สไลด์เนาะมันถึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแบบนี้นะครับสไลด์แรกคือสไลด์สีเดียวกันแล้วก็สไลด์ที่2เนี่ยสไลด์ที่เพิ่มสีเข้าไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเรานำเสนอปกติเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะนะครับเราก็เล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็กดเปลี่ยนสไลด์อย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ Morph เข้ามาช่วยเนี่ยมันจะช่วยทำให้สไลด์ของเราเนี่ยมันดู smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการใช้ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่ตัวของสไลด์ที่2ก่อนนะครับสำคัญเนาะสไลด์ที่2นะครับแล้วก็มาที่ Transition นะครับแล้วก็เลือก Morph นะครับแบบนี้เนาะคลิกเข้าไปปึ๊บ เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยสไลด์ของเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆเลื่อนขึ้นเข้ามานะครับแบบว่าสีแดงเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มสีตัวเองเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การเล่าเรื่องของเราเนี่ยดู smooth มากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมองว่ามันเลื่อนช้าเกินไปหรือว่ามันสีแดงเนี่ยมันเพิ่ม ช้าเกินไปเราอาจจะเพิ่ม ทำให้มันเร็วขึ้นได้นะครับโดยตั้งค่า duration ตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าตัวเลขยิ่งมากเนี่ยมันยิ่งช้านะครับถ้างั้นเราต้องถ้าเราอยากจะให้มันเร็วขึ้นเราต้องปรับตัวเลขลงนะครับสมมุติว่าเอาสัก 1.25 นะครับลองดูเนาะนะครับแบบนี้ปึ๊บลองคลิกดู กดเปลี่ยนสไลด์นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้สไลด์นะครับสวยๆแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยแบบมืออาชีพแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปใช้ดูนะครับ Transition ตัวนี้เนี่ยห้ามพลาดนะครับโอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ